ดูก่อนสารีบุตร มีสมณะพราหมณ์พวกหนึ่ง มีวาทะอย่างนี้ มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า บุรุษผู้เจริญนี้ ประกอบด้วยปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างยิ่ง สมกับเป็นคนหนุ่ม มีเกศาดำสนิท ประกอบด้วยวัยหนุ่มอันเจริญ อันเป็นวัยต้น ต่อมา บุรุษผู้เจริญนี้ กลายเป็นคนแก่เฒ่า เป็นผู้ใหญ่ล่วงกาลผ่านวัยโดยลำดับ คือ มีอายุถึง แปดสิบ ปีบ้าง เก้าสิบ ปีบ้าง หนึ่งร้อย ปีบ้าง โดยกำเนิด ย่อมเสื่อมจากปัญญาเฉลียวฉลาดนั้นในภายหลัง ดูก่อนสารีบุตร ข้อนี้ เธอไม่พึงเห็นอย่างนั้น ก็บัดนี้เราเป็นคนแก่เฒ่า เป็นผู้ใหญ่ล่วงกาลผ่านวัยโดยลำดับแล้ว อายุของเรา แปดสิบ ปีเข้านี่แล้ว พวกสาวกบริษัทสี่เหล่าของเราในธรรมวินัยนี้ ก็มีอายุถึงร้อยปี เป็นอยู่ได้ตั้งร้อยปี ประกอบด้วยสติ คติ ทิฏฐิ อันยอดเยี่ยม และปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างยิ่ง ดูก่อนสารีบุตร เหมือนอาจารย์สอนยิงธนู ผู้มีธนูเหมาะมือ ศึกษามาจนเชี่ยวชาญ ชำนาญมือ ฝึกปรือดีแล้ว เคยประลองการยิงธนูมาแล้ว ยิงลูกศรขนาดเบาให้ผ่านเงาตาลตามขวางได้โดยไม่ยากเย็นเลย แม้ฉันใด ฉันนั้นเหมือนกัน พวกสาวกบริษัทสี่เหล่าของเราในธรรมวินัยนี้ ก็มีอายุถึงร้อยปี เป็นอยู่ได้ตั้งร้อยปี ประกอบด้วยสติ คติ ทิฏฐิอันยอดเยี่ยม และปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างยิ่ง พวกเธอพึงถามปัญหาอิงสติปัฏฐานสี่กะเรา เราถูกถามปัญหาแล้ว เราถูกถามปัญหาแล้ว จะตอบพวกเธอ พวกเธอ พึงทรงจำคำที่เราตอบแล้วตามคำตอบ แต่ไม่ควรถามเราให้เกินกว่าสองครั้ง นอกจากเวลาทำกิจ คือ การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิม นอกจากเวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะ นอกจากเวลาหลับและบรรเทาความเมื่อยล้า ดูก่อนสารีบุตร ธรรมเทศนาของตถาคตนั้นไม่รู้จักจบสิ้น บทและพยัญชนะแห่งธรรมะของตถาคต ก็ไม่รู้จักจบสิ้น ความแจ่มแจ้งแห่งปัญหาของตถาคตนั้นก็ไม่รู้จักจบสิ้น เมื่อเป็นดังนั้น พวกสาวกบริษัทสี่ของเราเหล่านั้น จึงมีอายุตั้งร้อยปี เป็นอยู่ตั้งร้อยปี โดยล่วงไปแห่งร้อยปี จึงทำกาละกัน ดูก่อนสารีบุตร ถ้าแม้พวกเธอจะใช้เตียงเล็กหามเราไป ความกลายเป็นอย่างอื่นแห่งปัญญาเฉลียวฉลาดของตถาคตก็ไม่มีเลย ดูก่อนสารีบุตร บุคคลเมื่อจะกล่าวให้ถูก พึงกล่าวถึงผู้ใดว่า สัตว์ผู้มีความไม่ลุ่มหลงเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้วในโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลเมื่อจะกล่าวให้ถูก พึงกล่าวถึงเราเท่านั้นว่า สัตว์ผู้มีความไม่ลุ่มหลงเป็นธรรมดาเกิดขึ้นแล้วในโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย